ครับ กับ วี หก หมายอย่างนี้ต้องตื้อครับ ตีย้ำๆเลยลกเกิน อากาศมันร้อน อืม เฮ้ย พลาดบ่อยอะพลาดบ่อยอะมีกัดทุกช่องเลย อืม อืม อืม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  อ่าโดนจะตายหมายแบบนี้โดนได้ ไม่มีได้ไงกัดทุกที่ที่มีตัว ฮันเตอร์ วี หก ครับ เกือบหลุดอะ หมายยังลก นี่ครับ เป็นฮันเตอร์ วี หก ครับหมายคลองข้างทางครับผมตอนนี้ไปดูล่าปลาช่อนข้างทางมากันถึงกันแล้วโอเคครับผม ใช้ วี หก ยกกันเพลิน งัดมันๆครับ กับคัน เอส เอ็น เอส Amazon Go Weight สิบ ยี่สิบ กับสาย พี อี โคนอตพัด พี อี สอง ครับผมหมายมันลกครับ ไม่ต้องส่งครับ กัดปุ๊บรถใส่ได้เลยครับ องศาเบ็ดเปิดขนาดนี้ไม่มีพลาดถ้ากัดโดนนะแก้วใช้ วี หก ยกกันเปิดกับผมเอกกระเทาลก